ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางล ne มอสโต95ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มนะครับครับสวัสดีครับพบกับผมมอจากมอสโต c ครีเอเตอร์ชแนลกับการดูดวงเสียงไทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับยินด,ดีต้อนรับคุณผู้ชมทั้งท,งที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับคลิปวิดีโอนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่มีทีมงานไม่มีแอดมินไม่มีผู้ช่วยและไม่มีลูกศิษย์ใดๆนะครับ และที่สําคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อไปหาใครทั้งสิ้นนะครับโอเคการทำนายทายทักของเราจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับผ่อนคลายนะครับแต่ผมดูด้วยความจริงจังนะ,ะคำทำนายของผมอ้างอิงจากตำราสากลแนวทางไพ่ทาโร่สากลนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะเออโอเคนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเควันนี้เราจะมาเสี่ยงทายไพ่แรนดอมกันนะในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีกำลังจะมาโชคกำลังเข้าข้างคุณเออพลังงานวันนี้เป็นพลังงานที่ดีเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับในการเสี่ยงทายร่วมกันนะเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับมานะการเสี่ยงทายแบบนี้ขอให้ทำใจสบายๆคิดซะว่าเหมือนการเป็นการเสี่ยงทายชนิดหนึ่งเออโอเคนะครับทำใจสบายๆนะอืม ใบแรกวันนี้จะเป็นอะไรนะข่าวดีกำลังมาโชคกำลังเข้าข้างคุณใบแรกเป็น The Empress ยินดีด้วยนะครับสุดยอด ดีเอ็มเพรสท่านที่ดูไพ่บ่อยๆน่าจะทราบดีว่าเป็นไพ่ตัวแม่ของวงการเออในบรรดาสำหรับไพ่ทาโรา่สากลเนี่ยดีเอ็มเพรสคือตัวแม่ของวงการเลยผู้รันวงการผู้มีอำนาจวาสนาบารมีถ้าคุณผู้หญิงจับได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้ชีวิตคุณจะถูกยกระดับสูงขึ้นได้รับความยกย่องนะในทางสังคมอะไรแบบนี้ชีวิตหน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมดีขึ้นเป็นดวงคุณหญิงคุณนายก็ได้ถ้าคุณผู้ชายหยิบได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้เป็นดวงนารีอุปถัมภ์ ซึ่งผมย้ําอยู่เสมอว่านารีอุปถัมภ์นี้ไม่ใช่แปลว่านั่งนั่งนอนนให้ผู้หญิงเลี้ยงแต่หมายความว่าจะได้รับความโชคดีจากสุภาพสตรีประมาณนี้นะ The Empress มาไม่ธรรมดาลแล้วก็อีกความหมายหนึ่งที่พ่วงมาด้วยตามตําราว่าไว้ The Empress ถ้าคุณที่มีคู่ครองมีครอบครัวและมีความพร้อมคุณสามารถตั้งครันหรือมีบุตรได้เช่นกันประมาณนี้นะครับแต่ถ้าไม่ต้องการมีบุตรก็ยังตีความได้อีกอย่างนึงว่า จะมีความอิ่มหนำสำราญดีสมบูรณ์พูนสุขได้เช่นกันโชคดีมาแล้วรับไว้นะผมรับด้วยนะครับโชคดีไปด้วยกันนะเฮ้ย <c oughs> โอเคมาดูกันต่อเลยวันนี้พลังงานสดชื่นจ่มใสแนวโน้มใบแรกดีเอ็มเพรสออกมาใบต่อไปก็น่าจะดีโอโหสามดาบทรีออฟซอร์สใบนี้เป็นอุปสรรคเล็กน้อย ผมทำนายไปในทางที่ว่า,าช่วงนี้เวลานี้คุณมีสิ่งต้องตัดสินใจหรือว่า,ามีปัญหาคาใจใดๆหรือไม่บางท่านอาจจะเพิ่งอกหักผิดหวังมาจากความรักคู่รักคนรักคู่ครองหรืองอนแฟนอยู่อะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะวันนี้อย่าลืมว่า The e m p s e s s เป็นใบแรกความอุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างแม้จะมี3ดาบออกมา3ดาบก็จะไม่ส่งผลอะไรร้ายแรงมากมายนะักเต็มที่คือ ผิดหวังมาจีบเขาไม่ติดโดนเทมาหรือถ้าไม่เกี่ยวกับความรักแปลว่าคุณผิดหวังเรื่องอื่นก็ได้อะไรก็แล้วแต่ที่คุณผิดหวังเสียใจแม้แต่ความกังวลคิดล่วงหน้าไปเองก็ยังได้นะครับใบนี้ตำราว่าไว้ บางทีเหตุการณ์ร้ายๆยังไม่เกิดแต่คุณกังวลล่วงหน้าไปเองอทิมแทงหัวใจตัวเองระวังนะอันนี้แนะนําด้วยความหวังดีจากใจจริงนะครับบางทีคนเราใช้ชีวิตวันต่อวันทําวันนี้ทํานาทีนี้ให้ดีที่สุดก่อนอะไรยังไม่เกิดอย่าเพิ่งกังวลอย่าทิมแทงหัวใจตัวเองนะประมาณนี้ไปกันต่อนะครับโอเคคุณไม่ต้องกลัว3ดับเอ press ใบแรกตัวแม่การันตียืนยันแล้วว่าดวงดีแนะน่นอนเอ่อ ไพ่ดาบบางทีมันเป็นอุปสรรคเล็กน้อยระหว่างทางเท่านั้นแน่นอนว่าชีวิตคนเราไม่อาจราบรื่นร้ยอยเอซย่อมมีความท้าทายเข้ามาบ้างเออ <c oughs> นี่ไงโชคดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะวันนี้ไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่ที่ดีที่สุดของไพ่ไม้เท้า Ace of Wands หนึ่งไม้เท้าหน้าที่การงานกิจการสำเร็จเรียกว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆคิดอ่านจะทำการใดประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยาก หากคิดจะเริ่มทำลงมือได้เลยไม่ต้องรอความพร้อมมากกว่านี้นะครับความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามัวแต่รอความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่ได้เริ่มสักทีพร้อมเท่าไหร่ทำแค่นั้นมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งดีๆได้ส่วนท่านที่ทำงานเติบโตมาสักระยะหนึ่งแล้วท่านมีโอกาสเติบโตได้อีกประมาณนี้มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีในหน้าที่การงานไพ่ไม้เท้าไพ่การงานชัดเจนมากและคนธาตุไฟก็โดดเด่นนะเมษสิงห์ธนูโดดเด่นมากๆเลยนะครับนะแต่จะเป็นธาตุอะไรราศีอะไรก็ดูได้หมดนะครับ ผมไม่เน้นไม่ได้จํากัดเรื่องธาตุเรื่องราศีมากมายเพราะนี่คือพลังงานรวมทุกท่านดูได้นะครับแล้วก็อยากจะให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่าก,กดข้ามนะเพราะเราเปิดไพ่สดแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อตอนไหนก็ได้เออถ้ากดข้ามเดี๋ยวพลาดนะดูให้ตลอดนะครับนี่โชคดีมาแล้วโอ้สองถ้วยทัวร์คับ ไม่ธรรมดาใบนี้ตีตรงๆเอาความหมายแรกตามตำราว่าไว้ก่อน2องถ้วยทูอฟคัพคือไพ่เนื้อคู่เออถ้าคนที่รอความรักรอ,อการตัดสินใจบางอย่างจะไปขอใครเป็นแฟนจะไปจีบใครหรือแม้แต่รอคอยอยากมีคู่รักรอมานานแสนนานคุณมีโอกาสเจอคู่นะครับไม่ธรรมดาใบนี้ตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณแต่ผมก็ทานายไปตามตาราสถ้วยออกมาทู o ฟคัพมันเนื้อคู่ชัดๆแล้วก็มีความหมายเพิ่มเติมนะ กรณีที่คุณไม่ได้คาดหวังเรื่องคู่ครองคนรักใบนี้เป็นไพ่กาละยานามิตรได้ด้วยคุณมีโอกาสเจอคนดีๆที่จะเข้ามาทําให้ชีวิตคุณโชคดีขึ้นหรือใครบางคนนําความโชคดีมาให้คุณดังหัวข้อวันนี้ที่ว่าข่าวดีกําลังมาโชคกําลังเข้าข้างคุณดวงดีมากวันนี้ทั้งการงานความสัมพันธ์เรื่องส่วนตัวแค่สี่ใบแรกยังดีขนาดนี้นะครับดูกันต่อนะโอ้โหมีลุ้นมีลุ้น ข่าวดีกำลังจะมาโชคกำลังเข้าข้างคุณไม่ธรรมดาวันนี้ข่าวดีกำลังมาโชคกำลังเข้าข้างคุณขอให้ไพ่ออกมาส,สวยๆเลยนะครับลุ้นกันโอ้โห The d e v i ไม่ธรรมดาไพ่มิดีมีร้ายเจ้า Devil ออกมา ตัวแทนแห่งความอิ่ม้ํำสำราญสมบูรณ์พูนสุขทางโลกเออ,อะไรแบบนี้ความเป็นเดวิลไม่ต้องขยายความเยอะท่านที่ดูไพ่เป็นประจำย่อมทราบดีท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกผมจะบอกให้ไว้นิดนึงเป็นเกิดความรู้ว่าเดวิลนี่มันคือกิเลสตัณหากรรมารมณ์อะไรก็แล้วแต่ความสุขทางโลกทั้งหลายห้วง่ายเสน่ห์ไม่ตามมานิยมก็ได้เพราะฉะนั้นใบนี้ออกมามันมีดีมีร้ายในทางที่ดีก่อนทางที่ดีของเดวิลนี่คือคุณจะสมบูรณ์พูนสุขนะ สมบัติทางโลกอิ่มหนำสำราญเต็มที่อยากได้อะไรจะได้แต่มีข้อติงข้อเตือนจากใจจริงนิดเดียวนะครับข้อควรระวังคืออย่าสนุกสนานเกินไปอย่าประมาทเท่านั้นเองเพราะถ้าคุณปล่อยให้เดวิลควบคุมจิตใจคุณได้คุณจะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาแต่ถ้าคุณใช้มันให้เกิดประโยชน์คุณจะเป็นคนเจ้าสเสน่ห์มีกินมีใช้สมบูรณ์พูนสุขเอา้าอยากได้อะไรทางโลกได้นะแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อกี้มี2ถ้วย ทัวรอัคับไพ่เนื้อคู่ไพ่ไพไกัลยาณมิตรตามออกมาด้วยเดวิลติดติดกันผมทํานายควบคู่2ใบนี้กันว่าเขาจะมาบอกว่าช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมากหรือคุณมีโอกาสได้เจอคนเสน่ห์แรงก็ได้เช่นกันและมีโอกาสคบหา,าพัฒนาความสัมพันธ์แบบปุบปรับฉับพลันอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันได้โดยง่ายด้วยถ้าคนที่มีความพร้อมจัดไปเออเต็มที่กับชีวิตแต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ระวังหน่อยนะประมาณนี้และอีกคําทํานายหนึ่งแถมให้2ถ้วยกับเดวิลเนี่ย ได้คููแซบเออเอาไม่เอาแล้วแต่ประมาณนี้นะหรือจะเป็นความอิ่มหนำสำราญทางโลกเรื่องอื่นๆก็ได้กินดื่มอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะว่าอย่าให้มากเกินไปเออควบคุมจิตใจควบคุมตัวเองให้ได้เอาแต่พอประมาณแล้วจะดีนะโอเคไปกันต่อไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ข่าวดีมาจริงๆโชคกำลังเข้าข้างคุณจริงๆเออมาดูกันต่อนะครับลุ้นกันนะ หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ธาตุดินเด่นมาเลยมังกรพสศพกรและโชคลาภมหาศาลตามตำราว่าไว้อีกเช่นเคยหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles โชคใหญ่จากฟากฟ้าคุณดูไพ่ย,ยิปซีไพ่ทาโร่เขาบรรยายตามภาพเหรียญขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากมือที่มือจากฟากฟ้าคือเทพประทานพรโชคดีกำลังมาตามความเชื่อนะ ย้ำว่าตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณมันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องร่ำรวยเหมือนกันหมดไม่ใช่แต่ณเวลานี้การเสี่ยงทายไพ่ชุดนี้ใบนี้หยิบได้ใบนี้ผู้ที่เห็นไพ่ใบนี้นะคลิปนี้มีโอกาสโชคดีมีโอกาสได้โชคลาภป,ประมาณนี้ย้ำว่านี่คือการเสี่ยงทายอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ขอให้ชื่นใจเชื่อมั่นในเบื้องต้นว่าโชคดีกําลังมาตามหน้าไพ่นะครับนะเหมือนคุณไปเสียเส่ยงเซียมซียนั่นแหละเออ เสียงได้ใบไหนออกมาแล้วเขาเขาทำนายว่าอะไรมันก็มีโอกาสจะเกิดและไม่เกิดได้ทั้งนั้นประมาณนี้นะครับไพ่เทาโล่หลักการคล้ายๆกันนะไพ่แต่ละใบก็มีความหมายแตกต่างกันไปมือและแต่ละใบก็มีตีความได้หลากหลายด้วยนะไม่ใช่ว่าจะเป็นความหมายอย่างเดียวนะครับอื่ไม่โอ้ จัดเม้นไม่ทันขาดคําเกี่ยวกับโชคดีเทพประธานพรโชคดีฟ้าประธานจัดเม้นท์ออกมาก็เป็นไพ่โชคดีฟ้าประธานเทพประธานอีกใบหนึ่งนะครับกรณีที่คุณทําคุณงามความดีมาโดยตลอดนะครับอยู่ในศสีลในธรรมยึดมั่นคุณงามความดีไม่ไปกระทําสิ่งผิดๆใดๆคุณจะมีโชคดีเข้ามาอย่างเร็วมากเลยเรียกว่าใบนี้เป็นไพ่ทําอะไรได้อย่างนั้นเออทำดีได้ดีผลของการกระทํา การกระทําคือกรรมกรรมมีทั้งกรรมดีกรรมชั่วกรรมดีก็ทําดีได้ดีกรรมชั่วทําชั่วก็ได้ชั่วแบบนี้บางคนมาบอกว่าเฮ้ยเห็นบางคนทําไม่ดีทำไมยังสุขสบายอยู่เอาเขามีบุญเก่าของเขาเราไม่ได้ไปเห็นว่าเขาจะต้องเจออะไรบ้างปล่อยเขาไม่ต้องไปสนใจเอาตัวเราให้ดีเป็นพอยึดถือความถูกต้องทําสิ่งที่ถูกต้องคุณจะได้ดีทดําดีได้ดีแน่นอนแต่ก็ต้องเตือนตรงๆนิดหน่อยว่าถ้าคุณเคยทําผิดพลาดใดๆไ,ไว้ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ ไปแก้ไขซะก่อนให้เรียบร้อยนะไปแก้ไขความผิดพลาดให้เรียบร้อยแล้วตั้งหน้าตั้งตาทาดีผมยังเชื่อมั่นอยู่ว่ากรรมที่เกิดขึ้นไปแล้วแก้ไม่ได้การแก้กรรมมันไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆอย่าไปทาเลยเสียเวลานะพิธีกรรมใดๆไม่ต้องไปทาเสียเวลาเอาเวลามาสร้างสรงสรค์สิ่งดีๆใหม่ๆดีกว่านะครับถ้าคุณเคยผิดพลาดคุณไม่ต้องไป จมอยู่กับอดีตคุณสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆทําวันนี้ให้ดีทําปัจจุบันให้ดีชดเชยประมาณนี้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนจัดเม้นต์การันตีไปกันต่ออืมไม่ธรรมดาดวงวันนี้เจ็ดใบแรกก็สวยงามขนาดนี้การงานการเงินความสัมพันธ์มาครบเลยนะครับธาตุไฟเด่นธาตุดินเด่นธาตุน้ําเด่นอืมลุ้นกันนะครับ โอ้โหสุดยอดไพ่ดีๆวันนี้3มถ้วย tree of cups ไพ่แห่งความเฉลิมฉลองยินดีออกมาในที่สุดนะครับวันนี้เพียงแค่7-8ใบแรกนี่พลังงานกดด็ดีดีมากความเฉลิมฉลองยินดีออกมาแปลว่าอะไร แปลว่าคุณหวังสิ่งใดอยู่มีโอกาสสำเร็จหรือจะได้รับข่าวดีไม่ว่าจากทางใกล้ทางไกลก็แล้วแต่ข่าวดีจากญาติพี่น้องข่าวดีจากคนรักข่าวดีของคุณเองหรือแม้แต่คุณไปลงทุนลงแรงทำอะไรไว้คุณจะมีข่าวดีเข้ามาให้ชื่นใจแน่นอนเร็วๆนี้ตรงตามหัวข้อเป๊ะเลย ข่าวดีกําลังจะมาโชคกําลังเข้าข้างคุณรับไว้ก่อนเลยนะครับพลังงานดีๆส่วนจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วตะบุญวาสนาแต่ละท่านตามความเชื่ออีกเช่นเคยนะครับไปกันต่อนะแหมชื่นใจพลังงานดีๆแบบนี้อืไม่ธรรมดาวันนี้ลุ้นกันไปนะครับผมก็เห็นหน้าไพ่พร้อมคุณเนี่ยแหละโอ้ซีดาฟ,ฟอฟซัสไม่ต้องกลัวสีดา ดาบเป็นอุปสรรคก็จริงแต่ความสีดาบนี่เขามาเตือนเล็กน้อยว่าพักผ่อนบ้างนะอยู่กับตัวเองบ้างอยู่ในมุมสงบบ้างหรือคิดทบทวนดีๆอย่าใจร้อนอ่าจะทําอะไรอย่าใจร้อนค่อยๆค,คิดค่อยๆพิจารณาบางท่านอยู่ในสังคมที่ผู้คนเยอะแยะไปหมดวุ่นวายสับสนคนนั้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่าอย่างนั้นถูกวิจารณ์สารพัดลองปิดหูปิดตาแล้วก็กลับเข้าบ้านพักผ่อนเงียบๆทบทวนตัวเองเงียบๆตามลําพังบ้างคุณมีโอกาสได้คําตอบที่ดี ขอเชื่อมั่นในไพ่ดีๆที่ออกไปแล้วก่อนหน้านี้สีด่ดาบไม่ทำร้ายคุณหรอกเขามาบอกว่าพักผ่อนบ้างทบทวนตัวเองดีๆแล้วคุณจะได้คําตอบที่บางทีคุณอาจจะหามานานราวกับเส้นผมบางภูเขามีอาจจะมีการปิ้งแวบได้เลยนะครับสติสมาธิปัญญาสติมาปัญญาเกิดประมาณนี้ทบทวนตัวเองดีๆย้ําว่าทบทวนตัวเองดีๆไม่ต้องไปสนใจเสียงวิจารณรอบข้างมากมายนะักรับฟังแต่คอมเมนต์ที่มีประโยชน์เท่านั้นเออไปกันต่อนะครับ โอ้โหสบายใจได้ราชาถ้วย King of Cups ไพ่ใบนี้ตีความหมายได้หลายอย่างแต่อย่างแรกคือคนทาตน้ำเด่นมากมาเลยนะมีกรกฎพิจิกแล้วก็ความเป็นผู้ผู้ใหญ่ใจดีเออผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตามีคุณธรรมอบอุ่นอ่อนโยนสุภาพอ่อนหวานไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนที่เกี่ยวข้องคำทำนายแรกที่ผมมองเห็นจากใบนี้คือตัวคุณเองจะมีการเติบโตขึ้นด้วยความอ่อนโยนของคุณเอง ความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณจะทําให้คุณเติบโตได้ในแวดวงสังคมความหมายที่2ผู้ใหญ่ใจดีกําลังมองคุณอยู่อยากช่วยเหลือคุณอยากสนับสนุนคุณอะไรแบบนี้ความหมายที่3ยังคงเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองนะครับอย่าลืม2ถ้วยตอนแรก2ถ้วยราชาถ้วยมีโอกาสได้คู่ดีได้คู่เป็นคนใจดีมากๆแบบนี้เข้ามาส่งเสริมกันก็ได้เช่นกันและแน่นอนว่ามีโอกาสที่จะแซบได้ด้วยเดวิลยังอยู่เออ ดีด้วยใจดีด้วยน้ำใสใจจริงด้วยและแซ่บด้วยเรียกว่าเรียกว่าครบรสในคนเดียวกันประมาณนี้ท่านที่หวังเรื่องคู่ครองอยู่มีโอกาสได้คู่ดีสมดังใจประมาณนี้ส่วนท่านที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องคู่ครองคาดหวังเรื่องการงาน,งานการเงินมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งมีโอกาสเจอ,อผู้สนับสนุนที่ดีประมาณนี้ไปกันต่อนะครับอืมไม่ธรรมดาวันน,นี้พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโอ้โหดาบ ซิกออฟซอรสไพดาบมาอีกแล้วคุณไม่ต้องกลัวดาบใบนี้หกดาบไม่ใช่อุปสรรคหกดาบเขา,าบอกว่ามันจะมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับระยะห่างทางไกลการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลตามภาพตามตำราว่วาไวหกดาบปรากฏเมื่อไร คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีทางไกลเออโชคทางไกลการไปต่างประเทศมิตรใหม่การครบหาชาวต่างชาติการได้ลูกค้าเป็นคนต่างถิน่นต่างแดนแม้แต่การย้ายถิ่นฐานหรือการท่องเที่ยวที่จะมีความสุขที่ทานายว่ามีความสุขเพราะภายแวดล้อมดีดีขนาดนี้การเดินทางไกลในครั้งนี้ไม่ว่าจะคุณจะเดินทางด้วยตัวเองหรือมีคนอื่นเดินทางมาหาก็แล้วแต่ข่าวดีมาแน่นอน เป็นข่าวดีจากทางไกลซะด้วยไม่ธรรมดานะครับใครทํางานติดต่อต่างประเทศอยู่ทํางานออนไลน์อยู่ก็โดดเด่นมากเป็นพิเศษเตรียมตัวรับข่าวดีได้เลยนะไปกันต่อนะครับอืพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดูให้ตลอดด,ลอด,ดูให้ต่อเนื่องอย่าก,กดข้ามนะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อตอนไหนก็ได้ทั้งนั้นถ้าคุณกดข้ามคุณอาจพลาดนะครับดูให้ตลอดนะนี่ the chariot โอ้โห ราศีกรกดเด่นออกมาเลยนะครับราศีอื่นก็ดูได้นะอันนี้เราทํานายตามหน้าไพ่อ่าโดยชาริยอออกมาความก้าวหน้ากําลังดําเนินอยู่ทุกสิ่งตอนนี้ที่คุณทํามาถูกทาง มาถูกทางนะครับอย่าหยุดยัง้งอย่าท้อถอยอย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนขอให้เชื่อมั่นว่าคุณจะลืมตาอ้าปากได้ถ้าลำบากอยู่ส่วนคุณที่ไม่ได้ลำบากอะไรสุขสบายดีอยู่แล้วคุณจะสุขสบายยิ่งขึ้นมีโอกาสประสบความสําเร็จเรียกว่ามาถูกทางคุณมันเลือดนักสู้ตามใบนี้เลยนะเป็นคนที่เลือดนักสู้แล้วก็ทําอะไรก็ทําจริงจริงจัง,จร,งจริงใจข้อดีของคุณคือคุณทุ่มเทเต็มที่แต่ก็มีข้อติงนิดเดียวก็คือระวัง อย่าหักโหมเกินไปพักผ่อนบ้างนะครับประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะใช้ชนะความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วอืมทำให้เป็นเรื่องๆไปแบ่งเวลาให้ดีอย่าให้แต่ละเรื่องมาปนกันเป็นใช้ได้นะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลไปกันต่อ โอ้ oh, ห้าเหรียญไฟออ e เ t น c ต e s สใบนี้ถ้าเปิดใบเดียวเนี่ยมันดูลำบากขัดสนสักหน่อยแต่ว่าในบริบทที่ดีแบบนี้ไพ่แวดล้อมดีมาหาศารแบบนี้ใบนี้ผมมองว่า เป็นความกังวลในจิตใจส่วนลึกของคุณคุณยังกังวลว่าชีวิตจะลำบากไหมในอนาคตกังวลว่าจะผ่านวันนี้พรุ่งนี้ไปได้หรือไม่กังวลว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือไม่อะ,อะไรทำนองนี้ผมมองว่าเป็นความกังวลส่วนลึกในใจที่ยังไม่เกิดขึ้นคุณกลัวไปต่างๆนานา,นาไม่ต้องกลัวเลยภพยแวดล้อมใบอื่นดีขนาดนี้ใบนี้เป็นแค่ความกังวลในใจถ้าคุณขจัดความกังวลในใจได้ชีวิตคุณจะปลอดโปร่งมากสบายๆนะครับ ประมาณนี้ขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีคุณทําความดีไว้เยอะหลายท่านเป็นสายบุญด้วยผมเชื่อนะครับบุญกุศลที่คุณทํามาจะหนุนนําให้คุณโชคดีข่าวดีกําลังมาโชคกําลังเข้าข้างคุณตามหัวข้อเป๊ะเป๊ะไหมละ่ะพูดไม่ทันขาดคําหยิบกันเห็นเห็นหนึ่งถ้วย Ace of Cups ไพ่ใบนี้สุดยอดของเรื่องความสัมพันธ์และคนธาตุน้ําก็เด่นอีกแล้วนะครับนะหนึ่งถ้วยสุดยอดความสัมพันธ์วันนี้มีทั้งหนึ่งถ้วยทั้งสองถ้วยใครอยากได้ดีอยากมีแฟนอยากมีคู่ผมว่าได้สมหวังไม่ยากเกิน80% 90%มีโอกาสสมหวังเผื่อใจไว้สักหน่อยสําหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ เพราะเรื่องความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะต้องตกลงกันไม่ใช่เราสามารถไปกำหนดทิศทางได้นะครับถ้าอีกคนหนึ่งเขายินดีกับเราด้วยโอกาสคบหากันมันก็สูงมากแต่หนึ่งถ้วย2ถ้วยออกมาคุณเจอมิตรใหม่แน่นอนอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ได้แฟนใหม่นะจะเป็นการัมิตรคนใหม่ที่เข้ามาส่งเสริมให้คุณมีความโชคดีมีทาเรียกว่าประสบความสําเร็จในทั้งชีวิตและทรัพย์สินชีวิตคุณจะดีขึ้นได้รับการตอบสนองที่ดีมีผู้ช่วยเหลือเข้ามามีบัตด,ดี้มีคู่หูมีคนเข้ามาให้คําแนะนํร แบบนี้เบื้องต้นคือกาลยานมิตรอย่างที่บอกไปแล้วและถ้ามากกว่านั้นกาลยานมิตรอาจจะก,กลายเป็นคนรักได้เพื่อนกลายเป็นคู่ครองเพื่อนกลายเป็นคนรักบางคนรู้จักกันอยู่แล้วก็สามารถพัฒนาจากเพื่อนเป็นคนรักได้หรือแม้แต่บางคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่มีคอนเน็ชันร่วมกันแบบนี้มีกิจกรรมร่วมกันสามารถพบปะสังสรรค์เจอการทํางานร่วมกันพัฒนาจากความเป็นเพื่อนกลายเป็นคนรักคู่ครองได้เช่นกัน ความสัมพันธ์โดดเด่นมากและอีกความหมายหนึ่งแถมให้หนึ่งถ้วยนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนคนแวดล้อมจะรักคุณมากคนส่วนใหญ่จะชื่นชอบคุณนี่เมตตามหานิยมเด่นนะครับโอเคไปกันต่อนะไม่ธรรมดาเออสวยๆเลยวันนี้ไพ่วันนี้อ,อไม่ธรรมดาจริงๆร,ราชินีเหรียญ queen of pentacles คุณครับผมยินดีกับคุณด้วยนะ ยินดีกับทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้วันนี้เสียงไทยไปพร้อมๆกันใบแรกของวันนี้เป็น DMpress อย่าลืมแล้วมีราชินีเหรียญออกมาตัวแม่สองใบเลยไม่ธรรมดาขออนุญาตใช้คำนี้นะทั้ง Empress ทั้งราชินีเหรียญความมั่งคั่งร่ำรวยโอ้โหเพียบพร้อม อย่างที่กล่าวไปแล้วถ้าคุณผู้หญิงได้ดูคลิปนี้เสียงทายได้สองใบนี้คุณจะเป็นสุดยอดความอลังการของชีวิตและทรัพย์สินได้รับเกียรติยศไปมีหน้ามีตาในสังคมอย่างสูงสุดนะครับได้รับเกียรติได้รับความชื่นชมเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนทั่วไปคุณผู้ชายนารีอุปถัมชัดเจนทั้งเอ็มเพรสทั้งราชินีเหรียญแบบนี้ทํานายได้เลยได้ภรรยารวยได้ด้วยหลายท่านได้แฟนรวยได้ภรรยารวยได้คู่รวยประมาณนี้นะครับรับไว้เลยดีเอ็มเพรสและราชินีเหรียญสองใบนี้ เป็นตัวแทนของมหาเศรษฐีอย่างแท้จริงพลังงานดีๆวันนี้ไปกันต่อเลยนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆการเสี่ยงทายนี้และคําทํานายนี้อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่าอ้างอิงจากแนวทางตําราสากลมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ขอให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นอย่าไปปักใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้นร้อยเอร์เซไม่ใช่อะไรแบบนี้นะครับนะดูเป็นแนวทางรับพลังงานดีๆไว้เป็นกําลังใจหรือเป็นแนวทางชีวิตเป็นอย่างน้อยอ่าโอห้าไม้เท้า อามารไม่มีบารมีไม่เกิดคุณไม่ต้องกลัวห้าไม้เท้าตอนนี้ชีวิตคุณคนรอบข้างวุ่นวายหรือเปล่าถ้าใช่ถอยออกมาซะอย่าไปแตะต้องเรื่องคนอื่นขออนุญาตแนะนําตรงๆไม่ได้ว่านะ คือบางคนหวังดีเราก็จิตใ,ใจดีหวังดีอยากช่วยคนนู้คนนี้แต่ตอนนี้เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดถ้าคุณช่วยเหลือคนอื่นมากไปคุณจะเดือดร้อนเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเขาวุ่นวายชุลมุนกันอยู่คุณถอยห่างออกมาเลยเป็นผู้สังเกตการได้แต่อย่าเข้าไปคลุกวงในโดยเด็ดขาดประมาณนี้ใครจะตีกันทะเลกกาะกันมีปัญหาการปล่อยเขาอยากเข้าไปคลุกวงในกับเขาไม่งั้นคุณจะเดือดร้อนไปด้วยนะนี่แหละข้อดีของการดูดวงอย่างสร้างสรรค์ ไม่งมงายรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนประมาณนี้นะครับถ้าเจอคนมีปัญหาการอย่าเข้าไปข้องเกี่ยวถอยออกมาเลยนะครับนะชีวิตคุณสุขสบายอยู่แล้วสุขสงบผมว่านะเป็นชีวิตที่สุขสงบเออมากคนมากความข้องเกี่ยวกับผู้คนเท่าที่ยังเป็นจะดีที่สุดนะโอ้โหเป๊ะเลยสี่ถ้วยข้องเกี่ยวกับผู้คนให เท่าที่ยังเป็นจะดีที่สุดเพราะใบนี้บ่งบอกชัดเจนเลยว่ามีผู้คนมากมายพยายามมาหาเรื่องข้องเกี่ยวกับคุณทั้งที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ขอให้คุณคัดกรองดีๆว่าใครเข้ามาหาคุณเพื่ออะไรบางคนเข้ามาด้วยความมีมิตรไมตรีที่ดีรับไว้น้อมรับไว้แต่ใครเข้ามาหวังผลประโยชน์หรือมารบกวนคุณต่างๆนั้นนตัดทิ้งไปเลยปฏิเสธคนให้เป็นแล้วชีวิตจะร่มเย็นเป็นสุขนะครับเออโอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเอออย่าก,กดข้ามนะดูให้ตลอดนะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อพูดไม่ทันขาดคำมาสวินดาบนายออฟซอสความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วพุ่งทยานมาหาคุณแล้วข่าวดีโชคดีคนดีๆกำลังพุ่งทยานมาหาคุณความมุ่งมั่นตั้งใจจริงของคุณจะนำความสำเร็จมาให้คุณรับไว้เลยนะครับผมรับด้วยคนโชคดีไปได้วยกันเออ ไม่ธรรมดาไพ่ทาโรเป็นอะไรที่น่าอาัศจรรย์ใจนะครับเป็นสิ่งที่จับต้องได้ออมีตำราอ้างอิงที่เก่าแก่หลายร้อยปีนะเขาดูกันทั่วโลกนะครับไม่ใช่เรื่องที่จะมองข้ามกันได้อืเป็นสิ่งที่น่าสนใจโอ้โหเด็กถือเหรียญ p พเ e o เปน t t e c u r s เอนดูการก่อร่างสร้างตัวโชคลาภเล็กๆหรือแม้แต่มิตรที่จะนำสิ่งดีๆมาให้ เพื่อนสนิทมิสหายที่จะนำโชคดีมาให้ประมาณนี้โอเครับไว้ก่อนถึงจะเป็นโชคเล็กๆแต่ถ้าได้บ่อยๆมันก็จะกลายเป็นก้อนใหญ่นะค่อยๆสะสมค่อยๆเติบโตได้เช่นกันแล้วก็อุ้ยก้าเหรียญน g h t of pentacles ไพมหาเศรษฐีออกมาอีกแล้วเมื่อกี้มี empress มีราชินีเหรียญยังมี9้าเหรียญอีกรวยยิ่งกว่ารวยนะรวยยิ่งกว่ารวย คำว่ารวยยิ่งกว่ารวยในที่นี้หมายความว่าทุกอย่างมีเหตุปัจจัยเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันการจะมั่งมีสีสุขคุณต้องขยันขันแข็งยึดถือความถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่าดูดวงดีแล้วไปนั่งนั่งนอนนอนรอมันก็ไม่ได้นะอันนี้ต้องทำนายว่ากันไปตามตรงไม่ได้ว่านะครับบางคนเข้าใจผิดโอ้ยดวงดีไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมันก็ดีเองไม่ใช่ดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดทางสะดวกอยากทำอะไรรีบทำเลยแล้วมันจะลื่นมันจะคล่องประมาณนี้อยากรวยต้องขยันนะขยันให้ถูกที่ถูกคนถูกเวลารวย หน้าดวงมาแบบนี้แต่ถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่เกิดอะไรนะจ๊ะเออโอเคไปกันตอน่อแหมพลังงานดีดีสบายใจได้วันนี้มีไพ่เตือนเล็กน้อยดังกล่าวไปแล้วก็ไม่ใช่อุปสรรคใหญ่โตอะไรเพราะส่วนใหญ่ดีถึงดีมากๆอุ่นใจตั้งแต่เอ p r e s s สกับราชินีเหลือละสองถ้วย Devil หนึ่งถ้วยไพ่ดีๆต่างๆนาะนาะทั้งด้านการงานการเงินความสัมพันธ์ออกมาครบคุณจะมีข่าวดีรอบด้านเลย โอ้โหดียิ่งกว่าดี w วิลด o ออฟฟอร์จูนโชคเข้าข้างคุณจริงๆตามหัวข้อเป๊ะข่าวดีกําลังมาโชคกําลังเข้าข้างคุณ w วิลด o ออฟฟอร์จูนยืนยันว่าช่วงนี้เป็นช่วงดวงขึ้นของคุณใบนี้ผมให้เกร็ดความรู้ไว้ตามตําราว่าไว้จริงๆ w ิงเวิลด์ออฟฟอร์จูนเป็นกลงล้อโชคชะตาที่หมุนไปเรื่อยๆดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปแล้วแต่บริบทแต่บริบทนี้ไพ่ดีเป็นส่วนใหญ่และพลังงานดีขนาดนี้ผมทํานายว่า w วิล l ์ออฟฟอร์จูนคือช่วงดวงขาขึ้นของคุณ ช่วงนี้ดวงดีแล้วรับไว้นะครับดวงดีต้องรีบตักตวงนะไปขยันทํางานเลยอยากทํางานรีบทําอยากทําบุญรีบทำทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งดีงามแล้วเดี๋ยวสิ่งดีจะทําให้ชีวิตคุณดีขึ้นทําดีย่อมได้ดีขอให้เชื่อมั่นนะครับประมาณนี้ไปกันต่อโอเคสวยงามลุ้นลุ้นกันอีกสักใบสองใบเพื่อความเข้มข้นโอ้โราชินีถ้วย Queen of Cups ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ตอนแรกมีราชาถ้วยจำได้เดี๋ยวนะอ่านี่วันนี้มีทั้งราชาถ้วยและราชินีถ้วยความเป็นคู่กันออกมาชัดเจนมากอย่างแรกนะความเป็นคู่กันชัดเจนราชาถ้วยราชินีถ้วยตอนแรกมีสองถ้วยด้วยเนื้อคู่มาแล้วคนที่คาดหวังเรื่องคู่ครอง คุณมีโอกาสสละสดมีโอกาสได้คู่คนที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องคู่ครองคุณจะได้มิตรที่ดีได้กาลยาณมิตรที่ดีคนที่มีคู่แล้วแปลว่าคุณและคู่จะมีความสุขดีรักษากันไว้ดีๆนะครับประมาณนี้ไปกันต่อเลยพลังงานดีๆอีกสักใบอา่ากำลังดีวันนี้โชคดีมาข่าวดีมาแล้วรับไว้เลยนะโอ้ยเดอะเลเวอร์สแทบไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วขายายความกันหน่อยเดอะเลเวอร์ส คุณจะเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์สัตว์เทวดาตามความเชื่อผมไม่ได้พูดเองพระท่านสอนมานะครับคนเราเกิดมาแล้วมันมีจิตวิญญาณบางอย่างที่จะเป็นที่รักก็ได้หรือจะเป็นที่ชังก็ได้แล้วแต่การปฏิบัติตัว ถ้าคุณทำความดีมาโดยตลอดคุณจะเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างหมายรวมถึงมนุษย์สัตว์วิญญาณสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นตามความเชื่อสเสน่ห์ไม่ตามาหานิยมมาเต็มติดต่อค้าขายเจรจาพูดคุยกับใครสำเร็จพูดจาเป็นเงินเป็นทองรับไว้เลย the lovers ไม่ธรรมดามีสเสน่ห์มากมายแน่นอนอีกสักใบไหมอีกสักใบนะออกำลังเข้มข้น โอ้โหอัศวินเหรียญโชคลาบค่อยๆใหญ่ขึ้นจากเมื่อกี้มีเด็กเหรียญมาเป็นอัศวินเหรียญโชคลาบคุณจะใหญ่ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆรับไว้ก่อนเลยอีกสักใบเนาะอีกสักใบกําลังเข้มข้นอีกสักใบอีกสักใบเอออีกสักใบลุ้นกันครับโอ้โหสองถ้วยดับเบิลวันนี้ไพ่ดับเบิลออกแล้วสองถ้วยดับเบิลทูอัพครับดับเบิล ความเป็นที่รักเสน่หม่ตามหานิยมเป็นสองเท่าทวีคูณดวงเนื้อคู่ดวงอุปถรัรมภ์สองเท่าสองถ้วยออกมาสองใบเปิดกันเห็นเห็นบอกแล้วนะว่าอย่าก,กดข้ามขอให้ดูให้ตลอดเพราะถ้าคุณกดข้ามคุณมีโอกาสพลาดสิ่งดีๆยินดีกับทุกท่านที่ดูมาจนถึงนาทีนี้วินาทีนี้คุณได้สองถ้วยดับเบลิล ความน่ารักของคุณคุณงามความดีของคุณไปเข้าตาใครต่อใครหลายคนมีโอกาสาเจอคู่ดีเจอมิตรด,ดีอยากมีแฟนจะได้แฟนอยากมีคู่จะได้คู่อยากได้เพื่อนจะได้เพื่อนอยากมีสังคมที่ดีจะได้อยู่ในสังคมที่ดีดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะวันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับข่าวดีมาแล้วโชคดีเข้าข้างคุณมากๆโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ